หากน้องๆกำลังมองหาร้านเติมเกมแล้วก็วันนี้พี่แบงค์ขอนำเสนอ สปอนเซอร์เจ้าใหม่ของเรา Top Up Gamer บริการเติมเกม LoR ที่ถูกกว่าเติมเองแน่นอน ชอบแพ็คไหนก็ไปจัดกันโลดเลย แถมยังมีเกมอื่นอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Hearthstone PUBG Mobile LL Wild Rift และ Genshin Top Up Gamer หรือแอดไลน์ไปได้ที่ @topupgamer ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะครับ เขาจะได้อยู่กับพี่นานๆเนอะ โอเค คือผมแพ้ผมลบ25ครับ ผมบอกเลยชีวิตผม ไม่ง่าย โอ้ชิต โอ้ชิต สองใบนี้ดีครับ แต่สองใบนี้ไม่ดีครับ เมาคายดีไหม เมาคายดีถ้าสองใบนี้เป็น drop 1 drop 2มันจะ1 2 3 4 5มันจะสวย แต่คือมันไม่มี1โอ้2มาครับ แต่กันไม่ได้ไง โอเคเว้ย save ได้3 damage J4 ไม่เก่งสัก deck เฮียมันกันไม่ได้นี่หว่ากูลืมเฟียทำ <laughs> J4 ไม่เก่งสัก deck เลยนะครับตอนนี้ J4 กากนะวันนั้นผมลองให้ละ ตีก่อน ผมอยากให้ฝ่ายเล่น action นะผมไม่อยากลงไปดึงมาฆ่านะเพราะว่าไม่ค่อยเท่าไหร่ โอเค ผมเลือกที่จะนี้ดีกว่า กูลืมเฮียกูมองเป็นไอ้สามไอ้กูนึกว่า32ไอ้เฮียนั่น32ไอ้ที่มันวิ่งมาระเบิดอะ โอเคเราน่าจะเวล หรือเปล่า สวัสดีครับเฮ้ยคุณรู้ได้ยังไงวะ เฮ้ยคุณเจมส์ คุณรู้ได้ไงอะ ไอ้เฮียใคร คุยกันในช่องออซี่เหรอวะ อ๋อไอ้เฮียอาร์มันลงรูปเหรอหรือเฮียอะไรวะ สวิมให้ tier 1สวิมให้ tier 1ใช่ครับพี่ไมค์ stream เอ้ามัน stream ตอนไหนวะ มัน stream ตอนไหนวะกูแบบกูตื่น late ไงวันนี้ กูเลยไม่รู้ สวิมเนี่ยถามว่าเชื่อได้ไหม เชื่อได้ครับแต่ไม่ใช่ช่วงที่ meta ยังไม่นิ่ง ไม่ใช่ช่วงที่ meta กำลังขับเคลื่อนอ่ะคือมัน สวิมเป็นคนมอง deck ดีนะมอง deck แม่นนะแต่ว่าต้องรอ meta นิ่งก่อนพอ meta มันนิ่งสนิทแล้วอ่ะแล้วสวิมบอกว่า deck ไหน tier 1บ้าง tier 2บ้างอันนี้ผมว่าเชื่อได้โอเคเลยนะครับ แต่ว่า ถ้าตอน meta ยังไม่นิ่งอ่ะ คือ tier ของ deck อ่ะมันขับเคลื่อนเร็วมากคุณอยากถ้าคุณจะรู้อ่ะคุณต้องเล่นเองเว้ย คุณต้องเล่น คุณนึกภาพออกไหมคุณต้องเล่นอ่ะ คุณต้องเล่นอ่ะคุณต้องแบบเข้ามานั่งเล่นดู ladder ดูว่าเขาเล่น อะไรยังไง กูไม่ลงไม่เดียวหรอกกูก็ไม่ตีกูสบายยิ่งช้ายิ่ง late กูยิ่งเก่งกูไม่สน mana กูทิ้งสองมึงทิ้งเยอะมึงไงโกกูไม่สน กู VF แบบ VF บอกเลยอ่ะกูไม่สนกู VF บอกเลยอ่ะ เอาดิ อ๋อเดี๋ยวนะมินนี่แป๊บนึงนะสวัสดีครับสวัสดีมีสมาครับผม ดูดสองโอเค แป๊บนึง
I know what lurks in the shadows.
พี่ไมค์ stream อ๋อแล้ว login มายืนข้างตอนพี่ AFK อ่ะฮะ อ๋อโอเคโอเค เมื่อตอนนี่ปะเมื่อตอนบ่ายๆปะกูตื่นมาแล้วกูก็เข้าเกมมา แล้วกูก็ยืนเฉยๆอยู่มั้งใช่ปะ ใช่ตอนบ่ายปะบ่ายนี้ใช่ไหม คือไม่ได้เปิดทวิตไงก็เลยไม่รู้ว่ามัน stream อ๋อโอเค 4:30เอาเหรอ อ๋อก่อนกู stream ใช่ไหม อ๋อ เออกูเปิดไปจัด skill จัดไอ้อะไรวะ แถบ skill อ่ะกูกำลังเรียง skill ใหม่เพิ่งเล่นกันเมื่อวานเพิ่งซื้อเกมกันเมื่อวานเลยมีดิสไดมีอเดฟี่ มีผมมีไมเตอรี่ก็ซื้อกัน4คนแล้วก็บูทเวล4คน เออ เล่นอยู่เอามึงซื้อแล้วเหรอหรือมึงเล่นไทออล อ๋อหมายถึงไอ้ไม้ใช่ไหมหมายถึงไอ้ไม้เล่นใช่ไหม ไวเมดเล่นไวเมดนะมันไม่มีคนเล่นฮิวนะแล้วเผอิญว่าผมรู้สึกว่าผมอยากแบบ ผมแก่แล้วว่าผมว่าผมไปเล่นฮิวดีกว่าแต่ว่ากูเพิ่ง boost ซามูไรมาเมื่อชั่วโมงที่แล้ว แต่ว่ากูก็ boost เก็บมาไว้ ยังไม่เล่นอ่ะกูสวิตช์กลับมาเล่น White Mage แล้วเดี๋ยวเก็บ White Mage ให้80ก่อนแล้วกัน เล่นไปเล่นมาแล้วรู้สึกว่าพอไปเล่นตัวกลับไปเล่นตัว damage แล้วรู้สึกว่าไอ้เหี้ยกูแบบ รู้สึกว่าแบบ กูเล่นตัว damage ดีกว่าวะอะไรอย่างเงี้ย เอ้ยไม่ใช่กูเล่น damage กูไปเล่น heal ดีกว่าวะอะไรอย่างเงี้ย ชีพเบนเดสไอ้เฮียไวท์เมจก็น่าจะพอกันอะ เดี๋ยวลงป่า จะ DEEP ละ อาชีพเบนเนี่ย คือรู้สึกว่าแบบ เฮียกูไปเล่น damage ก็ได้วะอะไรเงี้ยเอ้ยกูไม่ให้กูเล่น damage กูเล่นนี่ดีกว่าสวัสดีทุกคนด้วยนะครับไม่น่าลืมใครนะ ลืมใครก็สวัสดีทุกคนนะครับ คือผมโอเคเดี๋ยวตอบน้องมินนี่ก่อน น้องมินนี่ถามว่าคือผมคบกับแฟนแล้วนิสัยก็พอเข้ากันได้แต่ทะเลาะกันบ่อยเพราะต่างคน เพราะต่างคนต่างไม่ค่อยยอมกันแต่ระหว่างที่คบกันมันชอบมีความรู้สึกอยากมีแฟนสวยกว่านี้เพราะแฟนผมไม่ค่อยสวยแต่ก่อนหน้านี้ผมคุยกับผู้หญิงคนหนึ่ง แต่ก่อนที่ผมคุยกับผู้หญิงคนหนึ่ง ในระหว่างที่เลิกกับแฟนเพราะเขาสวยแต่ทำไมตอนอยู่กับคนสวยผมกลับคิดถึงแฟนไปกินข้าว กันก็อยากกินข้าวแฟนเก่ามากกว่าผมสับสนความรู้สึกแบบนี้มันคืออะไรผมไม่เคยเป็นโอเค ง่ายมากๆความรู้สึกนี้ easy easy ง่ายมากๆเลยครับผมถามว่าเป็นอะไรคือความสวยเนี่ยนะครับผม คือมันมี2อย่างเว้ยนะครับใครๆก็อยากมีแฟนสวยๆแจ่มๆนะครับ นะครับ ก็ มันต้องแยกความรู้สึกก่อนนะครับอยากมีแฟนสวย คือ มันมี2อย่างอ่ะมันมีอยากแบบ มันมีอยากแบบว่า อยากแบบแค่อยากอะ แค่อยากมีแฟนสวยอะ เราอาจจะไม่ได้รักเขาตัวตนเขาแต่เราแค่แบบ เราชอบหน้าเขาอะเราชอบความสวยเขาอะไรเงี้ยอันนั้นคือแค่ชอบไง นะครับ เราอาจจะไม่ได้รักเขานะครับการมีแฟนสวยเนี่ย บางทีเขาเรียกว่าอะไรนะ แป๊บหนึ่งกูกำลังเรียงคำพูดอยู่คือมึงบอกว่ามึงไปกินข้าวคนสวยแต่ว่ามึงกลับคิดถึงแฟนเก่ามากกว่าอะไรเงี้ย คือ ก็อาจจะแปลได้ว่าหนึ่งมึงไม่ได้ชอบเขาจริงๆมึงชอบแค่ความสวยเขาสองมึงอยู่กับเขาแล้วเขา ความที่มันเป็นคนสวยเนี่ยมันจะค่อนข้างเรื่องเยอะกว่า คนมันจะค่อนข้างเรื่องเยอะ นิสัยมันจะดูยุ่งยากกว่าคนที่ไม่ค่อยสวยมากเพราะว่าอะไรเพราะว่าคนที่สวยเนี่ยพอมีเรื่องอะไรนิดหน่อยใช่ไหมมันก็จะแบบกูไม่ง้อกูไม่สนใจกูไม่ยอมมึงกูไม่นู่นไม่นี่เพราะว่า กูแบบกูสวยอะมึงเลือกกูไปกูหาใหม่ก็ได้เหี้ยอะไรเงี้ยกูแบบกูสวยอะกูหล่ออะอะไรเงี้ยอะมันก็ทั้งสองเพศแหละอะไรเงี้ยกูสวยอะกูไม่ได้จะสนอะ มึงทำมึงแบบ มึงไม่ง้อกูไม่ตามใจกูกูงอนกูไปอะไรเงี้ย เราอาจจะรู้สึกว่าโอ้ยเหี้ยชีวิตกูวุ่นวายว่ะทำไมการมีแฟนมันเหนื่อยจังวะอะไรอย่างเงี้ย เราอาจจะคิดถึงแฟนเก่าที่ว่าเขาอาจจะสวยลงมา drop ลงมาหน่อย drop ลงมาแต่ว่าเขาอาจจะดีกว่าสบายใจเราอยู่แล้วเราสบายใจกว่า มันไม่เป็น toxic relationship อะไรอย่างเงี้ย นึกภาพออกไหมคือ สุดท้าย ถ้าคุณมี relationship อ่ะ คนเรามันก็ไม่ต้องการ toxic relationship หรอกเพราะว่ามันปวดหัว ยิ่งโตแล้วยิ่งแบบมีงานการทำมีอะไรที่มันต้องโฟกัสมากกว่าเรื่องที่จะมา คุณออซซี่ครับ raid มาให้79คนครับผม คือมัน ไอ้เหี้ยมันโตเกินกว่าที่จะมาแบบ มาห่วงกันแบบเด็กๆอ่ะมาห่วงกันหรือมาตอแยมาวุ่นวายมาทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ยคือมันโตๆแล้วมีงานมีงานการต้องทำมีสิ่งที่ต้องโฟกัส มีอนาคตที่ต้องสร้าง เงินที่ต้องหาในรัฐบาลยุคที่มันหัวควยอะไรอย่างเงี้ย เพราะงั้น เราอาจจะรู้สึกว่า มันดูวุ่นวายหรือเปล่าเราอยู่แล้วเราอึดอัดไม่ comfortable มั่งหรือว่าเรารู้สึกว่าแม่งเรื่องเยอะแต่เราอาจจะไม่ได้รู้ตรงนั้นไง เราอาจจะไม่เขาเรียกว่า เราอาจจะไม่รู้ตัวเองอะว่าเราเป็นแบบนั้นแต่เราอาจจะแค่แบบว่า ทำไมกูอึดอัดวะทำไมกูแบบไม่มีความ happy เลยวะทั้งที่กูมากินข้าวกับคนสวยอะไรเงี้ย หรือมึงอาจจะแค่แบบ วูบวาบอะ แบบอารมณ์แบบก็แค่อยากจ๊อแจ๊ะให้หัวใจมันฟูบ้างอะไรเงี้ยอาจจะคบกับแฟนมานานหรือว่าอาจจะเบื่อแฟนหรืออาจจะ แบบเขาเรียกว่าอะไรนะอยาก ไปผ่อนคลายสิ่งสวยงามสักชั่วโมงสองชั่วโมงแบบที่ออสซี่ทำบ่อยๆอะไรแบบเนี้ยเวลาเบื่อแฟนอย่างเงี้ย ก็แบบสัก2 ชั่วโมงกลับมาพอเสร็จปุ๊บก็รักแฟนเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยอย่างที่ออซี่ทำบ่อยๆ ก็แบบนั้นก็ได้ เพราะงั้น มันอยู่ที่ความรู้สึกมึงอ่ะ มึงอาจจะไม่ได้ชอบ คนสวยคนนั้นก็ได้แต่แค่มึงอาจจะแค่อยากคุยจ้อแจ๊ะให้มันหัวใจนุ่มฟูอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนั้นโอเคเดี๋ยวนะ มี deck control แนะนำไหมลิซ่าฮันเดอร์เลยครับผม ปรึกษาพาชีวิตโดยรุ่นปรึกษา อาฟริออสทีเอฟไม่เห็นแล้วครับอาฟริออสตอนนี้ไม่เห็นเลยครับ ความผูกพัน มันมีเรื่องความผูกพันด้วยใช่ครับ เราอาจจะรักคนเก่าไงแต่ว่าคนใหม่เราอาจจะแค่แบบ มาแล้วก็เฮียกูคิดถึงคนเก่าอะอะไรเงี้ย หรือผมต้องไปหาคนใหม่ที่ไม่ใช่สองคนนี้ ก่อนที่มึงจะไปหาคนใหม่ที่ไม่ใช่สองคนนี้อ่ะมึงถามตัวเองก่อนมึงต้องการอะไร ง่ายสุด มึงถามตัวเองก่อนมึงต้องการคนเก่า เขาดีไหมเขาเป็นแม่ของลูกไหมหรือว่ามึงอยากมีแฟนสวยๆแค่นั้นพอไม่ต้องสน ไม่ต้องเป็นคนดีก็ได้ขอเป็นคนเด็ดๆอะไรอย่างเงี้ย มึงต้องการอะไรมึงถามตัวเองก่อน มึงต้องการแบบ ใจร้าย บรรดาผู้หญิงบอกผมใจร้ายเอางั้นก็ได้ผมยอมรับอะไรอย่างเงี้ยมึงต้องถามตัวเองก่อนมึงต้องการอะไร มึงต้องการแบบ long relationship หรือมึงต้องการแบบ friend with benefit หรือมึงต้องการแค่แบบเหี้ยอะไรมึงต้องถามตัวเองก่อนอะว่ามึงต้องการอะไรกันแน่ ก่อนที่มึงจะไป หาเรื่องกับคนอื่นอะ มึงแบบ มึงต้องรู้ใจตัวเองก่อนมึงต้องการอะไรนะ เพราะไม่งั้นมันก็ไปลำบากคนอื่นมันก็ไปนี่คนอื่นอะ นึกภาพออกไหม
They forced us to choose death or flee.
นั่นแหละ ที่ผมจะบอก ถามตัวเองก่อนถามตัวเองก่อนว่าตัวเองต้องการอะไร นะครับสวัสดีทุกคนนะสวัสดีคนจากช่องออซี่แล้วเมื่อกี้พอดีมีน้องถามนะครับ เรื่องความรักนิดหน่อยก็เลยกำลังพูดอยู่พอดี นะครับหรือจะทำแบบออซี่ที่บอกก็ได้ มีแฟนแล้วก็ พอช่วงแฟนไม่อยู่อะไรเงี้ยก็เปิด Tinder แล้วก็หา อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าจะแวะไปซายุริสัก2 ชั่วโมงกลับมาหอมๆสบายๆอะไรอย่างเงี้ยก็ได้แบบนั้นก็ได้ครับผม สภาพออซี่บอกกูไม่โพสให้มึงแล้วไอ้เหี้ยพี่แบงค์ไอ้สัส แฟนไม่อยู่หนูล่าเริงดิวะ
Calm mind and open heart greet the night. We will resist.
แฟนไม่อยู่ออซี่ล่าเริงว่ะ ไปซิมครับคุณจะมาหากี่คนก็ได้ คุณน่ะซิมแบบเด็กคุณต้องถามออสซี่ออสซี่อ่ะเขาซิมแบบผู้ใหญ่ ซิมแบบคุณมันยังแบบ เด็กเด็กซิมกันซิมแบบคุณอ่ะ ซิมแบบออสซี่เสียตังค์เหมือนกันแต่คนละเรื่องผมบอกเลยไอ้เฮียกูโดนนกและไอ้สัตว์ชิบหายกูไม่ได้ลงตัวนี้ โอ้ยเฮีย กูหนักเลยกูโง่แล้วช็อตนี้ ทำไมแล้วกู <laughs> แซวออสซี่ ไอ้เฮียกูหนักเลยสัตว์เลย กูลืมไอ้นกเวนเมื่อกี้กูดันลงไอ้เฮียกุ้งมา ไม่ใช่กุ้งนี่เฮียกั้ง แมงกุจีคือแม่งไม่รู้ชื่ออะไรกันแล้วอะตอนนี้เรียกกันไปทั่ว โอเคเพื่อน เดี๋ยวหน้ามีเท่าไหร่3 4 5 6 3 9เราเล่น2นี้ไม่ได้ กำลังคิดว่าเธอหน้าเจ้านี้มารับอันนี้แล้วเวล หรือจะเกฟแล้วนี้ไปตาย น่าจะเวลมั้ง หรือเปล่าวะ โอเคโอเคเวลถ้างั้นเวล อันนี้รับนี้แล้วก็เวล หนึ่ง เดี๋ยวนะ หนึ่ง ขาดเท่าไหร่อ่ะขาดสี่ ขาดสี่นี้ตาย2 2 1 1ดีพอดี ไม่แต่ถ้าลงอันนี้แล้วเราเอานี้ไปตายก่อน อันนี้ก็ดีเหมือนกัน2ตัว เชี่ย just all in ว่ะ ต้องรอมันดึงผิดมั้งแล้วตัวนี้จะดีฟแล้วเอามากันได้ต้องดูว่ามันจะดึงยังไง
Unshackled.
กูชอบอย่างนี้ สบายบือสะดือโบ แต่เรากัน แต่ว่ามันกันไม่ได้ มันต้องเลือกตัวหนึ่งวะ น่าจะต้องอย่างนี้ไปก่อน มันเฟียซ้ำหมดไง ไอ้เหี้ยเอ้ย อดเลย ไม่เป็นไร แต่เวลช็อตนี้ก็คือ ต่อขวาโลงอยู่ ขอน้องไม้ขอเพลงมาแป๊บหนึ่งนะครับ แป๊บหนึ่งนะ อ่านแชทแป๊บ อาซี่ไม่เปิด Tinder ครับโปรรีบไป เปิด5มานานก่อนนะ แก๊งแพงเล่นกับอะไรดีสุดเหรอ แก๊งแพงก็ตอนนี้มันเล่นไพเรตกันเยอะปะ ซายูริคืออะไร ซายูริคือไอ พวกที่กินบุฟเฟ่อะไรเงี้ยครับ พวกกินบุฟเฟ่ เป็นบุฟเฟ่ครับ เป็นบุฟเฟ่ เราเก็บปะ เชื่อเราไม่ได้แบบ เราไม่ได้ expect ว่าเราจะเจอแรดว่ะ เราไม่สนอยู่แล้ววะมัน take ก็ take ไปดิ สุดท้ายเรา take แค่1เราได้ฮิว3เรามีตัวใหญ่ตัวนี้อีกตัวหนึ่ง อันนี้เดี๋ยวเราได้เรือถูกป่ะ98แน่นๆ โอเค Oh shit Oh shit น้องไม้ขอเพลงมาโอเคครับผมฟ้านะโอเคเดี๋ยวพี่ปิดไอ้โลไฟก่อน โอเคครับ สำหรับ DEEP เฮ้ยบวก20เลยว่ะน้องๆ ได้แล้ว โอเคแป๊บนึงนะอ่านแชทแป๊บ ช่องจริงหรือไลฟ์โค้ดก็